ดอกโป๊ยเซียนสวยงามบานสะพรั่งเลยนะคะ สดชื่นสวยงามจ้า ปลูกไว้ข้างๆบ้านเฮานี่แหละจ้า ต้นไม้หลายชนิดนะคะ ต่างๆนานา โป๊ยเซียน ดอกบานสวยงามเลยนะคะ บรรยากาศสดชื่น สดชื่นพี่น้อง เข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ จะเข้าหน้าหนาวแล้ว ดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกคน นี่แหละจ้า ดอกไม้สวยงาม พริกขี้หนูเราก็ดกมากเลยนะคะ พริกขี้หนูดกดกจ้า พริกขี้หนูดกมากเลย บรรยากาศสวนหลังบ้านเนาะจ้าเนาะ บรรยากาศสวนหลังบ้านนะคะ พุ้นละจ้า ดอกไม้ ดอกสีม่วงอมชมพู สีชมพูอ่อนๆ ระเรื่อระเรื่อเลยนะคะ งามๆจ้า ดอกไม้ต้นนี้ก็เริ่มแล้วล่ะจ้า เริ่มจะเหี่ยวเฉาแล้วนะคะ สิเข้าเดือนที่ 2 แล้วล่ะจ้า เริ่มจะร่วงโรยแล้ว บานมาหลายมื้อแล้วนะจ้าเนาะ พุ้นล่ะจ้า ยอดฟักทองเฮา ยอดอ้วนรั่วอยู่จ้า เป็นหน่วยหลายๆจ้า แต่ว่าคือบ่ติด เป็นหน่วยตั้งหลายเด้จ้า คือบ่ติดจ้า เป็นนำอีหยัง เป็นนำเฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ หรือจั่งใด บ่ติดเด้จ้า เป็นหน่วยเป็นสิบๆ โลดเด้จ้า